นิทานเรื่องนกยางผู้เย่อหยิ่ง นกยางตัวหนึ่งมีนิสัยเย่อหยิ่งและหลงตน ทุกวันมันจะเดินท่อมๆ หาอาหารอยู่ริมฝั่งน้ำ มองเห็นเงาจะงอย ปากคอ และขาอันเรียวงาม อีกทั้งรูปร่างระหงสะโอดสะองของตัวเองที่ปรากฏอยู่ในน้ำ นกยางอดที่จะนึกกระหยิ่มอิ่มเอมใจไม่ได้ทุกครั้งไป ครั้นเหลือบเห็นปลาช่อนกับปลาชะไดว่ายอยู่เคียงคู่กัน มันเกือบถลาเข้าจิกกินตามสัญชาตญาณ แต่พลันนึกได้ว่ายังไม่ถึงเวลาอาหารกลางวัน อ๊ะ อย่าพึ่งเลยดีกว่า นกยางบอกกับตัว แม้เจ้าปลาสองตัวนี้จะกำลังโตได้ขนาดน่ากิน แต่การกินอาหารก่อนเวลาอันสมควรเช่นนี้ มิใช่กิริยาของนกผู้ดีมีตระกูลอย่างเราเลยสักนิด เมื่อปล่อยให้ปลาช่อนและปลาชะโดว่ายผ่านหน้าไปอย่างไม่ไยดีแล้ว นกยางก็เดินเล่นต่อไปอย่างสำราญใจอีกพักใหญ่จนถึงเวลาเที่ยง มันเริ่มรู้สึกหิว มองลงไปในลำธาร เห็นเพียงปลาเข็มตัวเล็กๆว่ายอยู่กลุ่มใหญ่ อุ๊ย รออีกสักนิดดีกว่า นกผู้ดีมีตระกูลอย่างเราจะกินปลาเข็มแบบนั้นเป็นอาหารได้อย่างไรกัน นกยางบอกกับตัวเองและพยายามเดินต่อไป จนมันรู้สึกหิวจนแสบท้อง แต่เมื่อเห็นเพียงปลาซิวจึงกัดฟันเดินไปได้อีกไม่ไกลนัก ก็ชักจะรู้สึกหน้ามืด จึงสอดส่ายสายตามองหาอาหาร และเห็นหอยทากเปลือกแข็งอยู่ในเลน มันถลาเข้าจิกกินอย่างไม่สนใจต่อสายตาของนกทั้งหลายที่เกาะอยู่บริเวณนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อโชคลาภและโอกาสมารออยู่ตรงหน้า อย่าทำเพิกเฉยหยิ่งยโส เมื่อมันหลุดลอยผ่านเลยไปแล้ว อาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลัง ดังพุทธภาษิต อย่าปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไปเสีย